เออขึ้นต้นไม้ไหม
สวัสดีครับนะวันนี้ผมได้ออกตกปลานะครับ ที่นี่ก็คลองตาขำเหมือนเดิมครับนี่ครับ ตอนนี้โดนแมคโครลอกครับเนี่ยยาวไปเลย แมคโครอยู่นู่นนะเนี่ยดินก็ พอเหยียบได้ครับเหยียบได้แต่ว่าก็ยังไม่แห้งดีแต่ก็เหยียบได้ครับ นี่นะครับ เราจะลองตกตรงนี้ดูว่าจะได้ ปลาไหมคลองตาขำ สมุทรสาครนะครับจะมีนักตกปลาเยอะอยู่ครับแต่ว่ามันจะโล่งไม่แน่ใจว่าปลาจะกินเบ็ดไหม นิ่งๆครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับเหยื่อลูกแรกครับเม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟม ครับเบ็ดชุดแรกลงแล้ว 10:26 เบ็ดชุดแรก ลงได้ชุดแรกเมื่อกี้ เพิ่งครบ เบ็ดเพิ่งครบลงได้แค่
น้ำไหลอ่ะ
โอ้โหกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นั่งไม่ได้ตัวนี้
น้ำไม่ไหล
น้ำไหลอ่ะ
ต้องอยู่ในแดดนู่นออสอ่ะ แข็ง ยืนนิ่งๆไม่ได้หรอก ช่างหมูกับเราเดินได้อยู่ ออสเดินไม่ได้หรอก
ตรงนี้ต่อไหม
โอ้ยตะโก
อู้ตะโกก
ตะโกตะโก
เอาแตกไปไหน
ไอ้เจ้าโอ้ยตัวใหญ่
เนี่ยตัวนี้
ยี่ยุบ
อู้ยโคกใหญ่ว่ะ
ตัวมันเลอะเลย
แม่ตาแล้วไม่เห็นหมาย
มาแล้วครับ ลงเบ็ดเสร็จ เมื่อกี้กินละชุดแรกเนื้อตะโกก
เดี๋ยวรถไปนู่นเลย
เออตัวนี้ดีกว่า
ใสดีครับเนี่ยตะโกกใหญ่ดี
ที่ไหนเนี่ย
โอ้โหตัวดีเลยตัวนี้ ได้แล้วนี่ก็ตัว
มาเนี่ย
เรือนหนึ่ง
กินอีกแล้ว
เกินไปแล้ว เกินหน้าเกินตาแล้ว ตัวดังแจ๊เลย มีน้ำหนัก ดึงกดยังไงไม่รู้อ่ะมันก็จะเป็นแบบทางดำ มันดึงกด
ไหนมันตีนไม้ไฟดูอ่ะ
เฮ้ยตะโกกอีกแล้วอ่ะ ตะโกกอีกแล้วเว้ย ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยแต่ก็ใหญ่ ใช้ได้
นี่แค่นั้นใช่ป่ะ
เราตีเกือบฝั่งนู้นนะสองคันที่กินได้ตัวเนี่ยแต่อีกตัวที่ว่าวัดไม่ติดน่ะ ตีใกล้นี่ครับตัวที่สองครับตะโกก
คันที่สอง เขียนใหญ่เกิน
สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อ นี่ครับเหยื่อลิซ่า
นี่ไงจะเพียบนี่
ครับ
เออเพียบหมดเลย
ตัวนี้ครับคลองตะขำ แม่งปลาคอว่ะโฮมี่นี่นะโฮมี่นะ
เออขึ้นต้นไม้ไหม นั่น
ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยดึงคันกดเลยไม่อยู่เลยวะอยู่ตัวเล็กว่ะ
อยู่
อยู่ว่ะ
นั่นน่ะเล่นอยู่น่ะ
อ๋ออยู่ ปลาอะไรไม่รู้
ตะโกกตะโกก
ตะโกกแล้ว
เออ โกก
ใช่ป่ะเฮ้ยตะโกกจริงๆด้วยเฮ้ยตะโกก
ใช่งามอยู่
ตัวที่สาม โกกจ้ะกดคันบูทเลย ครับตะโกกตัวที่สามนะครับ เกือบฝ่ามืออยู่ พอได้
อยู่นั่นน่ะกลับเลยรออะไรลูก
ตึงเฮ้ย มาพร้อมพระสวดเหรอ
ว่ามันตกปลามันพายแก้วเนี่ย
เนี่ยกินแล้วนะ เรื่องว่ากูบาปเนาะหายไป
ไม่อยู่ดิ
อยู่ป่ะ
เออวิ่งมันไม่อยู่ได้ไง
โอ้ยปลาตะเพียน
กำมัง
ทำมั่งอ่ะ เฮ้ยปลากระมัง
หน้าดำหางหน้าดำหน้าดำ
เดินทางน้ำมาก่อน เปิดน้ำยา
โอ้โห ต่อ โอ้โหติดบักดินอยู่ว่ะ
อ้าว
เบาๆวิวยังไงไม่รู้
แน่นมาเร็วเนาะนี่ผมว่าแน่น
อ๋ออยู่
มังมันเลย
ตะโกก
โอ้โหกระมังกัน
ไหนวะ
กระมังครับโอ้โหนี่มันตกไปในบัก ปลาตะโกกอีกแล้วครับผม ตะโกกอีกแล้วครับ ตัวสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ ลุงคนนี้หล่อจังเลยค่ะ ถ้าลุงเป็นพ่อลุงก็
นี่ครับตะโกกอีกตัวแล้วครับตัวก็ สวยอยู่นะครับ โอ้โหตัวนี้ ใหญ่เลยครับตะโกก ไซส์ ใหญ่ครับตัวนี้ ปลานิลเนี่ยช่วงนี้มันตัวมัน มีใหญ่บ้างเล็กบ้างวันนี้โอ้เดี๋ยวพี่นะปลากิน โอ้ยเป็ดอีก โอ้เยอะงั้น อ๋อ ผมก็ว่างั้นตอนนี้ตะโกกอย่างเดียวเลย โอ้กินอีกแล้ว ครับผมครับผม ครับครับ ตะโกกอีกแล้ว ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับตอนนี้ก็นี่4 โมงเกือบครึ่งครับ4:26 เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้ครับว่าเราจะได้สักกี่ตัว เหยื่อถุงเดียวนะครับเหยื่อโลเดียวเองเพราะว่าวันนี้ปลาค่อนข้างกิน ห่างครับ เหยื่อ1ถุงนะครับ ตกตั้งแต่ 10:30 ถึง 4:30 4 โมงเย็นนะครับ ดูจะได้สักกี่ตัวครับ เพราะว่าวันนี้ปลากิน ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ครับผม ครับคลองธรรมชาติครับเอาแน่นอนไม่ได้ นี่ครับ โอเค ก็พอได้ครับตะโกกก็ น่าจะ10 กว่าตัวได้ โอเคครับ นี่ก็ ให้ก็ฝากติดตามผลงานของน้าผีเทสหมายด้วยนะครับ ว่าทริปหน้าเราจะไปไหนดีตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะว่างครับไม่จะออกบ่อยๆหน่อย ให้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ